Please stop her. Stop Jin Soyeon.
ก็คงพอเห็นตัวอย่างกันไปบ้างแล้วนะครับสำหรับ Blade and Soul นะครับเรียกได้ว่าเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์ระดับโลกที่ใครๆก็พลาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับหลังจากรอคอยกันมากว่า แปด ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับเพราะว่า Blade and Soul นี่เปิดตัวนานมากแล้วนะครับมีการเปิดตัวสมัยแรกใช้ชื่อว่า Project M นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นเกม Blade and Soul นั่นเอง เปิดตัวครั้งแรกในประเทศเกาหลีนะครับแล้วตามมาด้วยจีนนะครับแล้วก็เป็นคิวของยุโรปและอเมริกานั่นเองและเร็วๆนี้นะครับเกมเมอร์ชาวไทยจะได้สัมผัสเกมนี้อย่างเต็มภาคภูมินะครับเพราะว่าทาง Garena ได้เอาเกมมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วโดยจุดเด่นของเกมนี้นะครับ นอกจากนมแล้วก็ผิวเด้งๆของตัวละครหญิงแล้วนะครับก็ยังรวมไปถึง gameplay ที่บังคับได้มันโคตรๆนะครับมีการกด combo มากมายนะครับโดยที่เงื่อนไขต่างๆก็จะถูกสอนอยู่ในเกมนะครับไม่ยากไม่ง่ายเกินไปอาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้นิดนึงสำหรับคนที่ไม่ถนัดเกมแนวนี้นะฮะโดยเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้าง make sense นะครับว่าว่าตัวเราเป็นใครนะครับมาจากที่ไหนนะครับมีจุดเริ่มต้นยังไงและปมแค้นยังไงบ้างนะฮะ บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่ชอบเสพเนื้อเรื่องเนี่ยเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้โอเคมากๆนะครับให้เก้าเต็มสิบไปเลยนะครับนอกจากตัวร้ายที่น่าสวยมากแล้วนะครับยังมี ตัวประกอบหลายตัวนะครับรวมถึง movie scene ฮาๆนะครับอย่างเช่นการเปิดตัวของกัปตัน การเปิดตัวของลูกสาวกัปตันอะไรอย่างนี้คือมันโจ๊กมากอ่ะซึ่งอยากให้ลองเล่นกันดูนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู gameplay ข้างในระบบข้างในกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นส่วนๆไปนะครับคิดว่าค่อนข้างครอบคลุมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เริ่มต้นพร้อมๆกับผมเพราะผมเองก็เพิ่งมีโอกาสได้ลองเล่นเกมนี้ตอนเซิร์ฟเวอร์ยุโรปอเมริกานี่เองเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีกับเซิร์ฟจีนผมอ่านไม่ออกนะครับผมก็เลยไปเซิร์ฟยุโรปแทนจริงๆเซิร์ฟยุโรปก็เปิดมาได้เป็นปีแล้วส่วนใครที่อยากไปลองก่อนเกมเปิดนะครับ Close Beta แนะนำว่าให้ไปลองเซิร์ฟยุโรปหรืออเมริกาเลยครับเพราะว่าจะเข้าใจง่ายต่อการทำ quest มากกว่านั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าภายในเกมมีอะไรบ้างนะฮะลุยกันเลย อ่านี่เราก็อยู่ในเมืองนะครับระบบการเล่นคร่าวๆก็อ่าจะมี training สอนเราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นหลังจากเราเลือกฝ่ายนะครับจะมีการตีกันเกิดขึ้นได้นะครับ เอาเนี่ยประมาณเนี้ยไอ้
Your weapon is damaged and needs repair.
กูตายอีก <laughs> อ่า Let me go <laughs> ตีไม่หยุดเลยครับ เหมือนเขามาลองนะครับ เราก็จะเด๋อไป อ่าอย่างพื้นฐานการเล่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เพราะว่าเรามี skill เยอะแล้วเดี๋ยวคุณหนีก่อน Get away อ่าดูตรงแผนที่ด้านขวานะครับ ขวามือคุณจะเห็นว่าสีฟ้าจะเป็น quest quest รองนะครับ ก็คือทำหรือไม่ทำก็ได้ จะได้ค่าประสบการณ์ตอบแทนนะครับ ตามจำนวนไป นะฮะ ส่วนสีเหลืองนี่จะเป็น quest หลักนะครับ เออ อะไรวะ เวลห้าสิบ ชวนเราเข้าตี้ ชวนทำไมแต่กูกดตกลงไปแล้ว งงงงงง What เอ้ย คนนี้เป็น assassin เหรอ เอ่อ เขามาช่วยเราอ่ะคุณ เขาเวลห้าสิบเลยนะ อยู่ดีๆเขาก็มาช่วยเรางงปะ โคตรงง อ๋อ ช่วยสกูไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เขาตีแรงมากเนี่ย หลักๆอ่าการการโจมตีในเกมนี้ก็จะได้เรียนจาก Training Ground เช่นกันนะครับ ก็คือมันจะมีการ combo ใช่ป่ะ มีเงื่อนไขว่าต้องกด skill นี้ให้ติดก่อนนะ ถึงจะได้กด skill ถัดไปอะไรเงี้ย อย่างเช่นผมกดเคาน์เตอร์ไว้ แล้วมันตีมา อ่ะผมก็ใช้ท่าพิษได้อะไรอย่างเงี้ย เตะตัดขาได้ อะไรอย่างนี้นะครับ บางท่าก็ใช้ได้เฉพาะกับศัตรูที่น็อกดาวน์อยู่หรือว่าลอยอยู่กลางอากาศประมาณนั้น quest นี้จะให้เรามาวางยาพิษนั่นเอง แล้วก็ไปแอบ แค่นั้นเลย
Get it together, slacker! Yes, sir. Mm. Man, I'm starving.
หิวนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงอะไร เสียงท้องร้อง โอ้โห
<laughs> The boys are good for something.
แดกแม่งเลยครับ แดกให้หมด หิวอะไรเบอร์นั้นวะ โอเค เราก็จะมาช่วยคนที่แอบอยู่ตรงนี้ อ่า หลักๆ quest มันก็จะบอกเราตลอดนะครับว่าให้เราทำอะไรต่อไปบ้าง เอากุญแจอะไรเงี้ย อืม คือเขาบอกตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบบมือใหม่จะแบบเอ้ยเล่นไม่เป็นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับ คือมีบอกตลอดแล้วแน่นอนว่าเข้าเซิร์ฟไทยก็จะเป็นภาษาไทยนะฮะ ก็จะเล่นเข้าใจง่ายขึ้นไปอีก เอ๊ะ นี่ใครอะ ทำไมเขาขึ้นเป้าให้ผมโจมตีได้ งงนะ ทำไมอ่ะ มึงจะตีกับกูจริงๆเหรอ มึงเลือดห้าหมื่นนะ กูเลือดหกร้อยนะ บ้าไปแล้ว อ๋อ มันมีมอนมากวนนั่นเอง อัลลูอักบะ เห็นได้ว่าเวลาผมหายตัวผมจะต่อ combo ได้เยอะมากนะครับ ถ้าบางท่าไม่สามารถใช้ได้ตอนที่เขายังเป็นร่างปกติอยู่นะฮะ เก็บก่อนอะไรเอ่ย โอ้ไม่อีกแล้ว ติดบล็อกไว้ครับ แล้วเตะตัดขาฮะ ชื่อแจ็บ หรอ ปล่อย ปล่อยทีแม่งโผล่มาทีใช่ไหมเนี่ย นั่นไงจริงด้วย ไอ้หำ เออ มึงตีช้าจังล่ะ นี่เนี่ยเตะแม่งเลยหำ หลักๆประมาณนี้เลยครับ คือจะมีช่วงเวลาให้กด skill นั้นก่อนถึงจะกด skill นี้ได้อะไรเงี้ยต้องลองอ่านเงื่อนไข skill นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อย่างเช่น อ่า webbing เนี่ยใช้ได้ เห็นไหมตรง skill requirement จะบอกว่า on airborne target หรือ knockdown target ก็คือเป็นศัตรูที่ลอยอยู่หรือ นอนอยู่บนพื้นเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ ก็ประมาณนั้น นี่เอาระเบิดมา ลืมเก็บเหรอ โอเค ได้แล้วหนึ่ง quest จะให้เราทำได้หลายอย่างมากนะครับ ก็ต้องลองเล่นกันดู ส่วนตัวผมชอบการควบคุมตัวละครของเกมนี้มากเลยนะ มันสนุกอะ่ะ จริงๆ เออ นี่เขาให้เราทำอะไรวะ อ๋อ วางระเบิดแน่เลย นี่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  ติง เออ กดเลยจ้ะ ปิ๊บปิ๊บ ฮัลโหลเบอร์ โมโหครับโมโห เมื่อกี้หลับอยู่ โดนระเบิดไปแล้ว กูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย ลูกพี่กูไปถึงนั่นเลย นี่ใครไม่รู้นะผมบอกตรง อยู่ดีๆก็มาชวนตี้ งงชิบหาย คือตอนอยู่ในเมืองเขาคอยช่วยชุบผมครับ คอยแบบคอย คอยชุบให้อะไรเงี้ย เวลาโดนกระทืบล้มไป กูไม่ต้องทำอะไรหรอก กูรอดูเลย อืม แม่งวางระเบิดทีเดียว หายหมด เออ อีกสู้ เนี่ยครับ ตัวหาย เอ้ย ตัวหายว่ะหายตัวอยู่ ไอ้หำ จะเห็นได้ว่าในเวลาปกติผมจะมีการโจมตีแค่คลิกซ้ายนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราหายตัวเข้าไปเรามีคลิกขวาเพิ่มเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะ เป็นท่าที่แบบมีเงื่อนไขนั่นเอง แต่ว่าถ้า ไอ้ลูกฟ้าเราหมดนะครับ ก็ ใช้ skill ไม่ค่อยได้นะฮะ ต้องตีธรรมดาเพื่อเก็บเกจด้วย ปึ๊บ นี่แน่ คือเกมนี้สะดวกมากตรงที่ว่าทำ quest เสร็จสามารถ fast travel ไปได้เลยนะครับ ส่ง ปุ๊บ
We don't know, but Captain Dochin
เสร็จ quest จ้า
A survey has arrived.
อ่า ได้ skill ใหม่ด้วยนะครับ Swift Step ชุนโป Straw Draw Retreat เหมือนเป็น skill สายหลบหมดเลยเนี่ย ชุนโปกด E อ่า Swift Step กด F นะ อ๋อ อันนี้ชุนโปนะครับ พุ่งไปข้างหน้าได้ ชุนโปคือท่าพุ่ง Store Draw Move behind me Successful Counter Stun Counter ศูนย์จุดแปด วิ ตอนน็อกดาวน์อยู่ อ๋อ กดตอนน็อกดาวน์ Retreat เวลาน็อกดาวน์นะครับ หรือ Dash จะตีลังกากลับหลัง เฮ็ดเคร่โคตรเท่ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็อย่างอื่นเดี๋ยวรอเกมเปิดแล้วเราไปลุยด้วยกันดู อ่า จะบอกว่าถ้าเรามีไอเทมเนี้ย ไอแดงๆเนี่ย เราจะมาหมุนกงล้อเสี่ยงโชคได้ด้วยนะ อืม เจ๋งมากๆ อ่า เอาละหลังจากหลายๆคนได้ดูไปแล้วนะครับว่าระบบต่างๆของเกมที่สำคัญมีอะไรนะครับ คนที่คิดจะเล่นเนี่ยจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้มากๆ ก็คือการสร้างตัวละครไว้ก่อนครับ เพราะตอนที่เซิร์ฟเปิดเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งปั้นตัวละคร เพราะอย่างที่รู้กันว่าเกมนี้การสร้างตัวละครทำได้ละเอียดมากมากๆยิ่งกว่า The Sims อีกนะฮะ ก็ถ้าสมมุติเป็นคนชอบแต่งตัวอาจจะเสียเวลาตรงนี้เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ วันนี้ที่จะมาทำให้ดูก็คือการสร้างตัวละครจากเซิร์ฟอื่นแล้วเราเซฟเป็นไฟล์ไว้ พอถึงวันที่เซิร์ฟเปิดนะครับ เราสามารถดึงไฟล์นั้นมาใช้ได้เลยนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ก็เริ่มจากกด create character ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า สมมุติเราจะสร้างเป็น Warlock แล้วกัน อ่า ผมสร้างเป็นตัวผู้หญิง
Warlocks use charms.
กดสร้างมาปุ๊บ อ่า เราเลือก เลือกได้หมดครับว่าเราจะทำยังไง จะเอาชุดไหนอะไรไว้นะฮะ ผมไม่เลือกแล้วกัน อันนี้เป็น preset ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากสร้างเองก็แนะนำว่าจิ้มเอาเองเลยดีกว่า อ่า สมมุติว่าผม ผมอยากได้ อ่า อ่า อวบประมาณนี้แล้วกัน ต้นขาใหญ่มากให้ตายเถอะ อ่า เดี๋ยวเราสร้างมั่วๆไปก่อนนะครับ ผมแค่อยากเสนอให้ดูว่าเราสามารถเซฟไว้ได้จริงๆนะฮะ เนี่ยตอนแรกก็มาดีๆนะฮะ อ่า สมมติผมชอบตัวละครนี้มาก ผมแบบหลงรักเลย ผมไม่คิดจะปรับอะไรแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่า นี่สิวะ อือหือ บักคุ้ม โอ้โห สะบัดซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะ เกมนี้แม่งโมเมนตัมดีจริงๆครับ ฟิสิกส์เนี่ย บอกเลยว่าดี ดึง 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 โอเค เอาเป็นว่าสมมติเราชอบตัวนี้มากนะฮะ เวลาเซฟกดตรงนี้ครับ เห็นไหม ขึ้นมาปุ๊บกดเซฟ yes
Character appearance info has been saved.
เรียบร้อยฮะ แล้วก็จะได้เป็นตัวละครอย่างนี้มานะครับ อ่า ทีนี้ สม สมมุติผมจะสร้างใหม่ เวลาเราสร้างตัวละครใหม่อ่ะ ก็กด create เหมือนเดิม แล้วกดนี่ โหลดมา พางเข้าให้แม่นางเอเลี่ยนนมโต เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเซิร์ฟไทยเปิดก็เราสามารถไปสร้างที่เซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้ แล้วย้ายไฟล์เข้ามาไว้ที่เซิร์ฟไทยนะครับ เราก็จะได้ตัวละครแบบที่เราชอบไปเลยที่เราปั้นไว้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามานั่งปั้นตอน Close beta เหมือนคนอื่นเขาจะได้เข้าไปเก็บเลเวลก่อนคนอื่นเขาด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากวิธีนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน Close Beta นะครับสำหรับลิงก์สมัครก็ดูใต้ description เลยสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ลาไปก่อน see you next time bye bye.